สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาถึงสถานีตำรวจอุบลราชธานีแล้วนะครับ ก็ รองประโมทยังไม่เข้ามานะครับรองประโมทยังไม่เข้ามา ก็ ทางผู้กำกับเองก็น่าจะพักอยู่ข้างนอกนะครับ เอ่อก็เดี๋ยวผมจะไปเอ่อเดี๋ยวไปถ่ายเอกสารก่อนนะครับ ให้เห็นก่อนว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีตำรวจเมือง อุบลราชธานีแล้วเนื่องจากว่าเป็นวันนัดหมาย เอ่อเป็นวันนัดหมายที่จะต้องส่งเรื่อง เอ่อนัดเจอกับท่านอัยการนะครับ ว่าท่านจะสั่งฟ้องหรือไม่นะครับ กรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เมืองอุบลราชธานีแจ้งความ ดำเนินคดี นะครับ กับผมบอกหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ เนื่องจากว่าเราเองก็ทำหน้าที่เป็นสื่อสารมวลชนนะครับ ตัวเล็กๆก็ว่าได้เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ อบอกพี่น้องก่อนว่าเมื่อสักครู่นี้มีประชาชนถูกล็อกล้อ มาก็จอดแวะซื้อกับข้าวกับข้าวเป็นเรื่องปกตินะครับ มีสิบตำรวจ กำลังเดินจูงแขน จูงแขนประชาชนบอกว่าจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคือจะทำหน้าที่ปรับเรียบร้อยเป็นคนล็อกเองแล้วก็จะมาปรับเอง นะครับพอเราทักท้วงก็บอกว่าเอออ่ะให้ประชาชนนั่งรอพนักงานสอบสวนยังไม่มานะครับ ก็ล็อกแต่เช้า อ่าทีนี้ก็จะเอาผู้กำกับคนใหม่นะครับ ผมจะสอบถามอย่างนี้นะครับว่าท่าน รถทะเบียนนี้นะครับ อ่าผมไม่รู้ว่าเป็นรถใคร อ่าแต่ป้ายภาษีที่กระจกไม่มีนะครับ ป้ายภาษีที่กระจกไม่มีเพราะฉะนั้นมันจอดอยู่ใน จอดอยู่ในพื้นที่ของสถานีตำรวจ นะครับผมไม่ไม่รู้ว่าเป็นรถรถประชาชนหรือเปล่านะ เออก็ไม่ทราบ นะ หรือเป็นรถของกลางหรือว่ายังไง อ่าทะเบียนนี้นะครับ อ่าแต่มันจอดอยู่ในพื้นที่ตำรวจนะครับคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน นะครับเดี๋ยวเราไปดู อ่าหน้ากระจกหน่อย ผมว่าถ้าเอามาจอดไว้ในพื้นที่ของตำรวจนี่มันก็น่าจะเป็นรถตำรวจมีป้ายข้างหน้าครับ ป้ายข้างหน้าตัวนี้นะครับหนึ่งกไก่ขไข่สี่หนึ่งสองหนึ่งนะครับ กรุงเทพมหานคร อ่าอันนี้ป้ายภาษีก็โล่งๆนะครับไม่มีเลย อ่าอ่ายางปัดน้ำฝนก็ขาดแล้วนะ นะฮะ ยางปัดน้ำฝนก็ขาดแล้ว อ่า เอาคันนี้เอามาดูคันนี้สักนิดนึง อ่าผมไม่รู้ว่าเป็นรถเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะแต่จอดอยู่ในพื้นที่ของโรงพัก เจ็ดกอ เจ็ดแปดแปดศูนย์ นะครับ โตโยต้าวีโว่ โตโยต้าวีโว่นะครับ ป้ายภาษีก็ยังเป็นของเอ่อปียังเป็นปีหกสามอยู่นะครับ เหลืออีก ห้าหก วันก็ ก็หมดแล้วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นรถของเจ้าหน้าที่นี่มันก็ต้อง ต้องดำเนินการนะครับ รับเหมือนกัน นะครับ นะ อ้าวคันนี้นะครับก็เป็นโตโยต้า จะเรียกว่าวีโก้หรือวีโว่ผมไม่รู้ เออเดี๋ยวผู้หญิง สอเออสอนสีนะครับ อ่าป้ายภาษีป้ายภาษีนะครับป้ายภาษีก็ยัง เป็นปีหกสามอยู่นะครับ ห้าปย ห้าหกสามนะครับ เนี่ยจอดอยู่หลังห้อง จราจรนะครับจอดอยู่หลังห้องจราจร นะครับ <coughs> จอดอยู่หลังห้องจราจร ก็คือ เนี่ยถ้าเดินดูทั้งโรงพักนะครับมันจะมีรถที่ ไม่ชำระภาษีอยู่มากมาย นะครับ ไม่ชำระภาษีอยู่มากมายคราวก่อนนี้เรามาก็จะมีรถจอดอยู่ขาวแดงเป็นรถของตำรวจเป็นรถสองศูนย์สามศูนย์บ้าง อ่าตอนนี้ เอาตอนนี้ไม่มีนะครับมาวันนี้ไม่มีไม่เจอนะครับ อ่าผู้กำกับก็ยังไม่มานะครับรองประโมทก็ยังไม่เข้า นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นรถตำรวจหรือไม่ นะครับ หรือว่าเป็นรถผู้ต้องหาหรือเป็นรถของกลาง ก็ว่ากันไปนะครับ ก็เมื่อถ้า ถ้าบังคับใช้กฎหมายมันต้องบังคับใช้ทั้งหมดครับ ไม่ไม่ไม่ต้องคือมันต้องไม่มีละเว้นนะครับ ไม่มีละเว้น นะครับ ต้องไม่ละเว้นนะครับ เนี่ย อันนี้ลพบุรี ลพบุรีก็ยังปีหกสามอยู่นะครับ ยังเป็นปีหกสามอยู่ นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นของตำรวจหรือเปล่า นะ เอาไม่ไม่ไม่อยากจะ ไอเนี่ยนะครับ พอดีเอ่อทางรองประโมทยังไม่มาก็เลย ถ่ายทอดสดให้พี่พี่น้องได้เห็นก่อนว่า ผมมาที่โรงพักถึงแล้วครับอุบลราชธานี นะครับอุบลราชธานี ในรถคันนี้นะครับผมให้ดู อ่าต่อภาษีแล้วครับ ต่อภาษีแล้วแต่ไม่ได้ติดกระจก อ่าท่านจะวางวางเอาไว้ที่คอนโซล วางเอาไว้ที่คอนโซลถามว่าถ้าไม่ติดกระจกผิดกฎหมายไหมผิดครับ มีแล้วไม่ติดอ่ะ นะฮะ พอมีแล้วไม่ติดมันก็ต้องมันก็ต้องถูกลงโทษอ่ะครับ นะเนี่ยผมไม่เดินไม่ไม่ไม่ต้องดูไม่ต้องดูทุกคันนะครับ ไม่ต้องดูทุกคันเพียงแต่ว่า เมื่อมันไม่มีมันก็ต้องดำเนินการว่ากันไปตามกฎหมาย นะครับ ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับถ้าถ้าไม่ถูกต้องเราก็ต้องร้องเรียนนะครับ อ่าเราก็ต้องร้องเรียน เจ้าหน้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราเรายินดีที่จะ สนับสนุนนะครับว่ากันไป นะเมื่อรองประโมทยังไม่มาแล้ว ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับที่อุบลราชธานีนะครับที่อุบลราชธานีพอดี เอ่อด้วยคำพูดคำจาของน้อง อ่าสิบตำรวจเอกนะครับ ก็ออกทำนองที่จะไปเอาประชาชนไปไปปรับ ไปปรับเพื่ออำนวยความสะดวกเขาบอกว่าอำนวยความสะดวกให้ประชาชนก่อนเบื้องต้น นะครับ แต่ห้องห้องจราจรนี้ยังไม่มานะครับห้องจราจรยังไม่มาก็พนักงานสอบสวนก็ยังไม่มีนะครับ อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ผมเดินตามผมก็นึกว่าเรื่องอะไร พอดีประชาชนเอ่อเข้ามาแล้วน้องเขา เรียกให้มาชำระค่าปรับ นะฮะเนี่ยห้องยังล็อกอยู่เลยนะครับ ห้องจราจรยังล็อกแต่ข้างหลังเปิด ใช่ไหม อ่าแต่ข้างหลังเปิดเปิดแล้วสิบตำรวจเอกกำลังจะพาประชาชนไปอำนวยความสะดวกเขาบอกอำนวยความสะดวกแล้วจะปรับ พอเราพอผมเดินตามไปทักท้วง เขาบอกว่าจะให้ประชาชนไปนั่งรอ นะครับไปนั่งรอพนักงานสอบสวน อ่าเดี๋ยวนะครับ จะเดินดู อ่ารถคันนี้นะครับก็ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนก็ไม่รู้ขี่มาจากไหน ก็ห้องปฏิบัติการฝ่ายสืบสวนนะครับ ผมไม่ดูนะครับว่าเมื่อตะกี้เมื่อตะกี้นี้นะครับพาประชาชนเข้ามา ห้องจราจรยังไม่เปิด เนี่ยห้องจราจรยังไม่มีพนักงานมาเลย นะครับพอ เราเรียกบอกว่า น้องเขาบอกว่าจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ก็พามาที่ห้องนี้ นะครับพามาที่ห้องนี้ เอ่อรองสารวัตรจราจรนะครับก็พามาห้องนี้ก็ยังไม่มีใครมา แต่สิบตำรวจเอกเมื่อกี้นี่จะพามาปรับห้องนี้นะครับ นะ แต่ผมไม่ได้คือเห็นใจนะไม่ได้ถ่ายหน้าน้องมัน <laughs> ไม่ได้ถ่ายหน้าน้องมัน นะครับ แต่การพฤติการอ่ะเรามันส่ออะไรไปอ่ะครับ นะเราเราเราไม่พูดถึงกฎระเบียบต่างๆมันต้อง มันต้องไอ้นี่ได้ครับ นะ นะครับ แป๊บนึง เดี๋ยว เนาะสิบตำรวจเอกวักพีนี่ครับสิบตำรวจเอก บอกว่าจะจะอำนวยความสะดวก ไปล็อกมาเองแล้วก็ เรียกมาปรับเอง นะ เอ๊ะ แล้วปรับหรือยังคุณป้าปรับหรือยัง
ปรับแล้วครับผม
เออแล้วแล้วแต่แต่ตะกี้ไม่พาน้องเข้ามาห้องนี้อ่ะ
ก็ผมไปเอาใบเสร็จไงครับที่ผมบอกว่าไปเอาใบเสร็จแล้วมาพบพนักงานสอบสวนครับ
อ่าตะกี้น้องบอกว่าไป
ไปอำนวยความสะดวกว่าจะให้มาปรับครับ
คือตอนแรกมาถามที่ห้องนี้ห้องนี้บอกไปตรงนั้นไป
ครับให้ไปเอาใบเสร็จมา
เออเขาเขาเขาบอกว่าให้ไปห้องนู้นใช่ไหมตำรวจคนนี้บอกว่าไปห้องนู้นใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ไม่ขอบคุณมากค่ะไม่ไม่
อ่านะครับอ่าโอเคเนาะอ่ะเชิญครับคุณพี่
ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับ อ่า
มามารอพบรองหมด
รอครับรอรอพบรองหมดก็
เพิ่นนัดเพิ่นนัดนัดนัดอยู่ไหมพี่
อ่าก็นัดอยู่นะครับ
สักครู่นะพี่สักครู่เนาะ
อ่าไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปที่อัยการก่อนก็ได้
โอ้พี่ไป
ครับผม
ครับพี่ครับครับ
เออเดี๋ยวฝากนิดนึงนะครับผู้หมวดนะ
ครับ
เอ่อถ้าสิบตำรวจพาพาประชาชนไปปรับห้องนู้นโดยไม่ผ่านพนักงานสอบสวน นะครับ ผมผมมองว่าไม่ดีนะเห็นใจน้องมัน
ครับ
เออเตือนน้องมันด้วยไปล็อกมาเองแล้วก็เอามาปรับเองอย่างนี้ไม่ได้
ครับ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  ครับครับพี่
นะครับฝากด้วย เออ